มาทางผู้ชมเี่อปล่อยแล้ววะนีเ่เทามาปล่อยกูอ่กันลูกปล่อยนะมือ้อนี้เขาก็มาสวยหน่อยหนึ่งต้องห่วมันก็จะออกขอกสวยหน่อยหนึ่งกลับทักทายสบายดีทานผู้ชมทุกท่านนะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาดาแฟมิลี่กันนะคะเมื่อวานน้องจะพาทานผู้ชมไปออกหน้ากันนะจ้ะทานผู้ชมแปลว่า วันนี้ตื่นแต่เช้าเนาะก็เลยแบบเ <c> ด <ười> ี๋ยววันนี้ก็สิไปกับลูกสาวคือเก่าเนาะเอาสิไปปล่อยงวัวอยู่อยู่หน้านาะเดี๋ยวจะพาไปเบิง่งเอ่อทียงหน้าหน่อยเนอกนู้นว่ะไปรีวิวอยู่หน้าไห่เบิง่งเนากว่ะเป็นแบบไหนนะจ้าก่อนสิไปทำส้มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเด็ดคลิปต่อไปกันเนาะไปกันเลยวันนี้มากับลูกสาวเนาะเพิ่งตื่นเนาะหน้าปลาลงลูกสาวอะไป เด <g ül> ี๋ยวเอาอยาอกอีกไปอีกหน่อยหนึ่งกับจะฮอะหน้าบานเท่านะเนาะมันนี่สิพาออกหน้าบานเด้ออันนี้แบบว่าเที่ยงหน้าเพิ่นอันนี้จะเป็นหน้าทงหนึ่งเนาะไก่เพิ่นติดกระบานเลยอือหน้าปลาพ่ออันตนหน้าออันนึงเที่ยงหน้อันหนึงหน้าปอบอกไปเนาะมันไกลคืออันนั้นคือหน้าป,าปลาเนาะอันนี้ทำมามันนี้ทำม,มารีวิวหน้าบานกันเนาะ อันนี้หกโมงกว่าเนาะเกือบเจ็ดโมงแล้วตะเวนกับขึ้นแล้วเนาะต่ว่นบริวเวณตะเวนเข้ายังไปหน้าเนาะเพิ่งตื่นเนาะสภาพแบบว่ามาขึ้นไปบุญมาหน่อยหนึ่งเนาะตื่นสวยนี่มาข้างหนอก็จะเป็นไฮนาเป็นไฮน,า,นากันเนาะไปะสาวกระด้อ ไก่สีฮอดล่ะเดี๋ยวสิให้เบ่ง <Yeah. S 1> ไก่สีฮอดหน้าแล้วอันนี้คือหน้านไกบ่บานน้องบอกไกบ่บานนะอันนี้ทางออกหน้าก็จะเป็นแบบว่าเป็นปลาเนี่ยเนาะกล่องอาจจะสั่นเนี่ยเพราะว่าน้องใสม่มือถือถ่ายเนาะ mm. น,นี่เลยเนาะพี่น้องเห็นมาค่ะพุ่นลูกเสาย่างเนาะเที่ยวเฮ็ดน,นิ่มขึ้นมกับจะเป็นเทียงหน้าหนาองเองเองนาะ มันบอกไก่นะอยู่กี่ไก่พาไปบึงไก่กันเนาะไม่ใหญ่ยุ้ยซ้ายถูกไม่ใหญ่เขาเลยซ้ไยไม่ใหญ่ไปเดี๋่อันนี้คือเที่ยงหน้านาะแบบอากาศหอนมานอนอยู่เที่ยงหน้าได้เนาะแบบสบายๆบาอูโหเปนอนเที่ยงหน้านะ เราเคยจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะบานเฮาแบบว่าเป็นธรรมศาสตร์แ้วก็จะเลี้ยงงูอ่ะเป็นงูเถิกอีลาปล่อยแบะปะปล่อยไหมเออบริโภคโตป้ะไม่ปล่อยแบะนี่มาลแบบมาล้วมาแล้วเดี๋ยวเสียหายเห็นป้ะอันนี้เป็นแบะน้องสาวบแบบไอแม่เลี้ยงก็อีแม่นเนาะสองสี่หกแปดเก่าโตเนาะมา อันนี้ก็คือปล่อยตามธ <hi> รรมศาสตร์เนาะตอนแรกเพิ่นกันสิมืคั้งไหวเดี๋ยวเพิ่นกันมาหาหรือว่าเพิ่นแบบแบบว่าขู่จักทางเองเนาะทำแล้วมัไม่คืนคอกเองนะไปแล้วนี่ก็จะเป็นงวเถิกงัวเถิกมี่แบบว่าบโมยาค้าเฟื่องไงเพราะเพราะเทสวนเพื่องไว้เนาะบ้านเฮาสิเก็บเพื่องไว้เว้ละพนเข่า บ้านนองยังคนเขาอยู่เนาะก็เก็บเพื่องไว้แล้วก็แบบว่าเลี้ยงงัวย่ำอันนั้นนะย่ำแหลงบางอย่างเนาะแค่ใช้เห็นไเนาะอันนี้รีวิวสือบาชีวิตก็เป็นอยู่เนาะเห็นบ้านนั้นจะเป็นเตาเนาะเพิ่นก็นลงถานบมดที่บอกยังมีไหมร้ายว่ะตัดไหมตัดเตาตรงเนาะลงเตาอ๋อพุ่นไปหอดพุด่นแหละขอกว่าอันนี้เป็นขอไก่เนาะท่านผู้มชม,มเห็นปะมาเนย มาบานทั้งทีนอ้องรีวิวทุกอย่างเลยเดี๋ยป็นต้นกล้วยเนาะอีแม่เราปลูกไว้วยมันย่ำฝนตรงนี้เฮ็ดเพื่องมันก็ออกเนาะมาซ่อนนี่เฮิร์ดลูกคอยปล่อยงัวแล้วดูอีลี่แหละอีแมลปรทธานยังเลยประธานคือชอบเ <c oughs> นี่ยปล่อยแล้ววะนี่เขามาปล่อยงัวกัน ลูกป้ายนะมื้อนี้เขาก็มาสวยหน่อยหนึ่งต้องวัวมันก็จะออกขอกสวยหน่อยหนึ่งแล้วจะให้เบิงนะ่งเนอะขึ้นจักรข,ขึ้นจักแรงเนอะข้ากันหากินอลไรก็มา,กหาหน่หหนยอยละเนาะวัวข้าจะโตลหรุตายโตอันนี้คือของวัวน้อยพอเราเห็ุแบบว่า ยำลงหน้าเพื่อนจะเอาขี่ขี่งัวเนาะขี่งัวใส่หน้าเขาได้เนาะเพื่นเหยียเป็ดคอกยำแหลงที่จริงว่าปล่อยธรรมศาสตร์เลยได้เพราะว่าถ้าเหยียบคอเพื่นสะขี่เลยซุยเลยสายเนาะขี่ขีไ่ไว้เพเป็นทีนะพอเราเห็ดยบคอไว้กันฝนหนำเนาะ <laughs> อ่าตอนนั้นคือออกสายตร์แหลมันช่ปนไปทางไหนหูเอเนาะปล่อยได้ปะทั้งรุ่งแต่ว่าโอ้๋อูุษา แมนป่เนี่ฮะอ่ผู้อัน้นตกี๋อันนั้หัวดมน่ดเหอผู้เขเออเนเห็ดคอกไว้มันก็จะขี่ใส่นี้เลยป่ะตะกี้แงหวดำมันไปผู้ดีเรมัน้างนนะคะอันนี้ต้นกล้วยยำแหลงเนาะเพินปลูกเครื่องใส่ห้มันเย็นนะมันมันจะบ่ตายนะแต่ว่าแบบว่ามันจะมันสีเหี่ยวๆหน่อยหนึ่งเนาะ พอว่าย่ำแรงโมไม่นม้ำเรากับบาบาไปเพื่องกองบแบบนี้มันอีพอเราเห็ดเห็ดหัวบายางดีเนาะพอว่าย่ำแรงนี่ท้าห้ามเห็ดหัวบอดี้นี่นะห,หัวบุกเขาบุกหัวบุเขาเราสิมากินเพื่องเบิดเนะาะแบบวายย่ำไฮย่ำหน้านอันนี้เลยเนาะเห็ดเพื่องแบบว่าบอต้องซื้อเลยนะมันสิขึนน้นมักเล่ยๆมนเลยนเลยนาะหนีหนี้เนะก็บกินได้ตลอดเลยแต่วาปี้เรขังเนาะบ้านเฮาฝุ่นลูกกระดือขนาดไปไป เนี anyway, mm ่ยแบะแบะเข้า hmm. กันเนาะอัน hmm. น uh, so ี้จะเป็นแบบว่าเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติต้นอะนาซิมันเนาะต้นขาวหุ่นใหน่าอะไรเนาะเจียงหน้าะงัวงัวงัวเขาถ้ามีเป็ดนำเที่ยงหน้ากันเจียงหน้าหน่อยมุ่งมั่งลูกว่ามีมุ่งมังซุกนำแต่วันนี้เนาะ มีใครหมดแดงมาหรอมีบ่มีข้างหมดแดงมือข้างหมดแดงเธอเอาอย่างไรแงอยู่ต้นม่วงนี่แหละวอย่างเนี้ยท่านไปซ้อมัม่วงม่วงมัม่วงมีลายดุดเนาะลูกใหญ่ยอะไรนี่คุ่ณลูกใหญ่แห้งแล้วเนาะอีพ่อละมากเป็นคนแบบว่ามักปลูกขันปลูกหนีเนาะเคล่นแบบว่าใส่ คนโลงวางวางสุกโอ้ยนี่ได้แม่เห็นวางสุกอีรีได้หรอเห็นวางเหลืองเหรอเนาะโอ้มันมีลายซ้ำเนาะฮะคนเนาะลายหลายตายเลยใช่อันนี้อยู่นะบรรยากาศอยู่นะกำลังตีเพราะว่ามีหลุมมีร้านลายเนาะเพราะเราเห็ดเออเออมีหลุมมีร้านลายเพร่ะเราเห็ดแฉอันนี้จะบวนเป็นวนคิดเข่า จ้าเดี๋ยวแม่สิโต้หายลูกเพิ่นเอาใหม่มาเห็ดโตเนาะท่านผู้ชมก็จะนั่งสบายใส่ยลานนอกนั่งเบิ่งนุนั่งให้เบิ่งดูอันนี้บ่นั่งเห็นยังนี่บ่นั่งกินข้าวบ่นั่งกินข้าวเฮ็ดหน้าเมย์เมยๆมาเนาะเฮ็ดเมย์เมยๆมากก็นั่งกินข้าวใช่โอ้สุกบปดหน่วยเลยแม่นก็ิ่นเว้าอิริเนาะเพิ่นเนาะม้องสุกเรื่องๆเอ้ย เดี๋ยวเ่าสิหลักมองๆอีพอกันเนาะหลักมองพืนใหญ่เมื่ออันนี้จะเป็นขั่วเนาะเป็นขั่วแบบว่าเป็นเห็ดกินเห็ดอยากหอยู่บ้านเฮาลมมันแห้งกันเที่ยงหน้าก็จะแบบว่าดังไปอยู่หันหนึ่งเขาลมบพัดกุนไก่วันนี้มันเคยกินอันนี้จะเป็นหนังกรกอบ้านเฮาเอิญหนังบดานาะก็จะยังเป็นโยกโยกเอานะลุงเนาะเดินนอนกับสิโยกเอาหนามอยันนี้แล้วไปให้งัวดำตัวน่ะเขาเลี้ยงงัวน้นได้พี่น้อง ตัวเหมือนหิม่บ๊ามาเข้ามาเองกับกับลูกเนาะก็จะเป็นแบบว่มาซอยกับแม่เมาเห็ดนี่บ้านนี่สิประมาณนี้เนาะชีวิตเท่าแบบว่าบ่มี่ยังหลายแต่ว่าเท่าก็มีเลี้ยงก็เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวย่ำแหลงกับห้างงัวเหมือนแหละย่ำแหลงมากกับห้างงัวสีนะย่ำเอาเราแอปแล้วได้อันนี้เท่าบ้านเราอยู่อยู่เที่ยงหน้าเนาะบนดังกินข้าวคือบนดังดีดาตึ้ง พอเรามาเห็ดไหวเนาะเห็ดไหวให้ลูก no, ทุกอย่างปลูกหันปลูกนี่ไม่หอดบางเยื่อนนะท่านผู้ชมเห็นบหออันนั้นคือเพื่อบาสเพื่อเห็ดแบบว่ายังเอาไปหยัดมอนได้เนาะมันเป็นนนเราสมัยมือเพื่อนจะซื้อเป็นเครื่องอะไรเนาะเออซังกะซีกามีอีหล่ะเอาปะอ๋อมีแอปแอปงะอ้ะมันนี้ลูกสาวพามาเห็ดวียกอยู่หน้าเนาะนึกว่ามาเบิ่งให้เบิ่งหน้าเนาะมารีวิวเรานองกับบริรูดดอกทานผู้ชมพี่พอเราเห็ดไหวหายเมื่อไหร่ต้นบุกม่วง เอาว่ากินขาวกินยังกันอยู่หัมุมเราอยู่คือขางเทียงแบบมีต้นบุกมองสองสามต้นเนาะสามต้นแล้วก็มีต้นมะขามนะเนาะมะขามหวานบ่มีแต่มะขามหวานอยู่บ่เออเล่นชายลูกสาวขืนให้กินอื้อคอยขืนได้ได้คอยอ่าขืนได้โอ้ยเนาะมันอยู่บ้านเขาเนาะแต่ว่าแบบว่าเขาพูกยังไงอันนี้เขาก็อยากไปใส่เนี่ยมันนี่เดี๋ยวเดีน้าลูกสาวสีพาไปใส่ สีเภาลงล,งลง่องไฟวันลูกก็อยากอยากขึ้นแต่ตนมนะ่วงเนาะไปบอกเพี้นเพี้ย,ยนม่วงซูขุ่นยาเนาะคนวันอยากได้ม<อ>่วงๆเนาะอันดูได้แม่แม่สีต้ยอมอ่วง,งให้แล้วก็พาแม่ลง้ายไปเนาอได้เขาสีลงไปรีวิวอยู่้ายเขาเนาะแต่ว่ามื่อนี้เออพี่นี่น้องอ่ะอุบัิเหตุสวนสวนอยู่นาเนาะแต่เพิ่นเหตุสวนอยู่บ้านที่ว่าน้โองฮดฮดอยู่เถื่อนนั่นแหละเนาะอันนี้ตื่นมาตื่นเช้ามาหัวกระซิฟูหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพรท่านละสาหัวไปบุญมาเคลื่อนเนี่ยอ้ายขี้เถื่อได้หรือไง อีเดีอวแต่เป็นตาซังเนี่ยคนอันนี่เนาะเห็นอเอีลาซื้อยังใส่เนืน้ำดูอีลาซื้อยังซื้อทิพได้บอกกันดูสบายดีสบายดีจังไหมดูสบายดีเอออีลาซื้อยังซ <c oughs> ื้อน้ำทิพย์ดูซื <c oughs> ออ้อน้ำทิพอ่เอายุจักปี <c oughs> อายุจักปีเหรอซีปีป้ <c oughs> ายฮัปี้เหรอเนาะหับปี้ป้ายแต่ว่าเป็นมาหน่หอยแล้วอ่า เห็นวะใหญ่เป็นสาวแทนแม่เะไรนี่ใหญ่กว่าแม่เป็นมาแล้วเนาะเดียเดี๋ยวสิไปพากันไปต่อยอังวงก่อนเราต่อยอังวงแล้วเดี๋ยวสิพาลงพายไปท่านผู้ชมเฮามานั่งอยู่ทีอยู่ใชกองเพื่องเดี๋ยเดี๋ยวเอาเอาเอาเพื่องเนาเศร้าเอาเพื่องไปหางัวเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่หาเบิ่งเนาะไปแล้วเด็กน้อยไปแล้วไปแล้วพุ่นเออ ดูได้ลูกข่อยหันน้อยๆก็ดูข่อยหันอย่างนี้ท่นะเอาหอยร้ายอยู่วะเดี๋ยวสิให้เบิงนะ่งเนี้ยไปซอยกันเอาเพื่อนแห้งง่วก่นนะอนเนาะฮับฮับฮับลูกสาวใส่ได้เลยได้ไปมันดีแต้นต้าบงะพอ่อเราบอกอ้าอีกที่เต้าบงะเนาะเพราะว่มมาเขามาหน้ากันเนาะแบบว่าตื่นมาแรงเลยนะห <c oughs> น้าอเออตัวน,นี้งัวเถอะ อันนี้ฮะเอาเพื่องไหงวัวไปถีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เติมน้ำเต็มถังไห้เพิ่นนเลยไห่เพิ่นก็สิกินเองเขาก็มาจอบเอาบาดดัแดดแดดแต่สีของเบิงเนาะแต่ว่าจะผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อนแตงก็ห่มเนาะเพราะว่ามันแบบว่าเป็นงวัวเทิกมันสิไปโทถีบเนาะยันงวัวเสียนะก็เลยแบบเลี่ยงไว้ก่อนเลี่ยงก็คือบริเลี่ยงผูกไว้ผูกไว้ค้างสวนเฟืองปะ หลังจากที่เข้าไปหาไม่แสบมาน้องเข้าก็มาต่อยเรียบร้อยแล้วเนาะได้ยังทิบได้ยังทิบใช้ม่วงอีหลายใช่ด้านน่ะค้นงานคนบ้านไผรนี่ค้นงานทีค้นงานทีบไปค้นงานเข้าได้แล้วคือเป็นหมวกม่วงม่วงต่อยของพ่อใหญ่พักกัต่อยเขาพ่อใหญ่มาเดี๋ยวเขาจะเอามือบานเนาะหุ่นเวอร์เนี่ยคนเฝ้าหมักม่วง มาสิลงไายมาท้าลงจักเถื่อเนาะไป,ไปเขาแล้วแล้วเวเขาสีลงายต่อนอะไปเห็นยูยิ้ยมหนมออัย้มหนาให้เงือกชิน,ล,นลงออ่ลง, <laughs> ลงช

เออไปอีลาสิพาแม่ไปไใช้มือนนี่ไปบุญไปบุญเอาสิลงพายแยมแหลงก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าหน้าคนอา่าหน้าเฮา,า,าก็จะเป็นแบบว่าลายๆลายทงติดกันของคนอื่นนําของเฮาน้ำเนาะที่ตน้นไม้โอ้ต้นไม้ล้มลก็บ่ทันอะ้รแกหบ่ทันแลไรนี่เนาะต้นไม้มันก้ลดกุด้งมันก้น ไปปเดอันนี่ข้ากระยางมาหอดฝายเป็นทีเรียบร้อยนามนี้มันกูมหอดแรงหอดพ้นเนาะเพราะว่าเป็นเห็ดเป็นฝายแนมเบอร์อาจซีน้อยเนาะแต่ว่ามันเลิกมันเลิกอยู่เนาะอีพอแล้วก็ปลูกต้นฝาไใยอีกจะเป็นฝายพายลมพายลมพายทึ่งเนาะมันย้มมันนินมันออกลายขนาดได้ดอกต้นใหม่เดื่องถามเรื่องเลยแกงที่จับแล้วต้นไม้บอกเนาะ ใช่หลายแค่นังมีนินาจะเป็นไพเ่เถิรมาเขียนฮกก่าบได้เลยนะนี่ไปเห็นอีกยังแกงทีมเอีกยัางค่ะน่นนะข้องเล่นกับแกงทีมจะดื้อแล้วเจ้าเนาะเพราะเสียเอาจะใช้ละเล่นมัน,นีน่อันนี้จะตน้ตนตนยังต้นไพ่อีหุ่มเนาะแต่ว่าญี่ปุ่นพูดเปินเอิญยังนนเนาะภาษาไทยเป็นตน้นต้นมะลุมเหรอ,อนี่เนาะอีพอเราก็ปลูกไว้อีก โอ้ยพเยพศดอกยังค่ะเพศดอกหักอีกแล้วฮนะน่ะคนยีราอยากได้ว่างอยากได้เก็บเอาหลดอยากเก็บเอาลายเอาไว้ให้เขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้มีพักเกษตรนะนอ้องน่อยหนึ่งอันนี้เขามายางเลนในตามบรรยากาศแบบว่าบ้านเทาเนาะอันนี้พายเถิงนะจะเป็นพายเถิงเนาะพอเราปลูกเราปลูกไวนะ้เนาะปลูกไวใก้ให้ลูกให้ยร้านบ่ เพิ่นกำลังปลูกต้นไผ่นิหน่อยอ๋อเราเห็ดหญ้าสูดหอดพุ่นเลยบ่ลูกป่าบอแลแหะพี่น้องเจ้ามือเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งกนว่ามากินปลาเนาะน้ำใสใสมาอาบน้ำได้เลยนะนี่มาซาโฟมแต่มันบกฟืดต้องบอกเป็นน้ำประปาก็ภไย่ลายลายอบปลูพพกใช่ปะน้ำใสเนาะวันทันได้อาบได้เลย ทำไม่ออกว่าจักมาโอ้เราเขยดกันพายเงาเอาแทะนะเงาเนาะนี่หนามตลอดเนาะใช่เราเกล็ดหรอใช่หุ่นเงาหอดหุ่นเลยตอนนั้นก็ไม่หิ้อีก ขี้ขานยางะต่เราปลูกต้นนี้ยังต้นยังหรอต้นพายร้าเนาะมีต้งหนุนบัวงี้ได้ยันนี่ต้นบ,บัวกุนน้งไหลพาะต้นตะแบงต้นันตายละโอ้เราเหตุหม่เบิรเนาะขันพายกันแง่ออขนาดพูดจุดแงให้เข้าเที่ยวนีบอกัเดือนเข้าเที่ยวทางนี้หมเขทางดด <c oughs> นี้แหมาทางรถด้ใช่ไหมทางรถกันีต้นมคาดำเนาะคุณกลางน่าขี้ขานยางแล้วแหลปะปะ ำ้โเป็นจะได้แน่นอนจ้าทานผู้ชมเหมือนนี้กับพาลูกลูกพามาเลาะหน้าเนาะเขาก็มารีบวิ่งเล็กน้อยเนาะชีวิตความเป็นอยู่แหละก็ให้หน้าตากะบอกแบบว่าเพิ่นว่ามีเอ็ซีบอกว่าถ่ายทางบ้านมาให้เบิกแน่เนาะมือนนี้เข้าพามาออกหน้าเนาะมาปล่อยงวดแต่สาวเขาก็เลยว่าเลาะเลยเนาะเดี๋ยวจับมือถามากินปลาเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิกเนาะแต่เขายังมีแบบว่าเขาเขาท่านมีเวลาเนาะเดี๋ยวน้องมีเวลาหรือว่านนั่เดี๋ยวสิสวดน้อง น้องสาวกับน้องเคยเนาะให้เข้ามาหาปลาให้กินนะฮะแบบว่าเ้าสิมาดั้งไฟอยู่นี่เลยก,กันกินกินปลาสดๆในบอ่อเลยเนาะอันนี้จะเป็นฝายฝายเขาเองนะมึงปลาบอดมึงบับมึงบับเนาะก่อนอำลพาพระจ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแซ่าสับสครายเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเทดคลิปต่อไปกันเนาะจ้าเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีแล้วสวัสดีค่ะบบ๊าายย